อะไรวะน่า เกมดีคุณภาพ
ซึ่งผมก็มีร้านใหม่มาแนะนำนะครับก็เป็นสปอนเซอร์ใหม่ของผมเองครับก็คือร้าน Smart Shop นะครับซึ่งร้านเนี่ยเป็นร้านที่เพิ่งเปิดใหม่แต่ว่าบอกเลยว่าไม่เกรียนแน่นอนนะครับถ้าเขาเกรียนผมให้เกย์เลยนะครับ
โอเคนะครับนะก็ให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนมาข้างล่างนะครับแล้วก็กดคำว่าดูทั้งหมดนะครับก็จะมีเกมให้คุณเลือกนะครับเช่นเบสบอลนะครับไอซิมูเลเตอร์หรือเป็นแบบ The Kipidi นะครับก็ผมก็จะมาลองให้ดูว่าเขาไม่โกงนะครับก็การผมก็ทำการเติมไปแล้วครับสี่สิบเก้านะครับก็กดไปที่คำว่าเติมเงินนะครับสามารถเติมได้สามแบบนะครับเป็นอังเปาสแกน wallet หรือธนาคารก็ได้เหมือนกันนะครับโอเคแล้วกดไปที่ร้านค้าเหมือนเดิมนะครับซึ่งผมเนี่ยจะมาลองให้นะครับก็คือเป็นการซื้อ ไอ ดี นั่นเองนะครับแต่ว่าผมถนัดซื้อตรงนี้มากกว่านะนี่ครับราคาจะอยู่ที่สี่สิบเก้าบาทพอดีเลยนะครับผมเนี่ยทำการกดไปที่สั่งซื้อสินค้านะครับก็หลังจากที่เราเนี่ยอ่านรายละเอียดเสร็จแล้วเนี่ยแบบว่าถูกใจก็สามารถกดซื้อเลยนะครับผมไอ้น้อง โอเคนะครับแล้วก็ดูกันว่าเนี่ยรหัสนี้เนี่ยจะมีตัวอะไรมากนะครับมาดูซิเอาล่ะหลังจากเราเข้าแล้วเนี่ยก็ทำการกดที่ unit นะครับดูที่ว่าเราได้ตัวอะไรมาบ้างแล้วก็ได้มาประมาณนี้นะครับอืมถ้าคุณตรงนี้เนี่ยคุณก็ได้แบบว่าเป็นตัว mythic ไปเลยนะครับแบบว่าโคตรเจ๋งอ่ะครับก็ส่วนใครอยากได้ราคาถูกๆ ไอ ดี ที่พร้อมเล่นนะครับก็แนะนำไลน์เลยนะครับ Smart Shop นะครับไม่เกณฑ์แน่นอนนะลิงก์เว็บกับลิงก์เพจเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผมอันนี้ต้องบอกเลยว่าเคียวนี่คือแบบเปล่าๆนะคือยังไม่ตีบวกนะแต่ว่าก็ damage ก็ถือว่าค่อนข้างแรงนะครับนี่ถ้าเทียบกับดาบอันเก่าคือมันก็ไม่มันก็ไม่แปลกเพราะวันนี้คือเวลสี่ห้าใช่ไหมเนี่ยเลเวลสี่ห้ากับแปดห้าไอ้กับกับห้าแปดนี่คือแม่งต่างกันโอ้โหเยอะอยู่นะ เออแต่ก็ไม่แปลกใจถึงเยอะกว่านะเอ้ยเอาใครวะน่ะ โย่บอย เวลสิบสองเหรอ เว้ยผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นใหม่เหรอทุกคน ผมมีของอะไรให้เขาไหมเลเวลสิบสองไอ้สามารถใส่อะไรได้มั่งวะน่ะถามจริง ชิบหายแล้วไอ้สี่สิบห้าสิบ <laughs> มีสี่สิบห้าสิบนะนี่อันนี้คือความสามารถของเคียวซึ่งมันโคตรโกงนะครับอันนี้ skill X นี่ครับ skill X เป็นงานพุ่งพุ่งดาบไปซึ่งไม่ใช่เออ ซึ่งนะผมเคียวเนี่ยเป็นคลาสที่ตีไกลที่แบบโคตรโกงนะตีอยู่ไกลก็ได้นะครับไป เนี่ย <laughs> เป็นคลาสที่โคตรโกงอ่ะ skill X ก็เป็นการยิงดาบไปนะแบบนี้ เป็นไง skill ตีไกลสาม skill เลยนะทุกคนดูดิแค่นี้จบแล้วนะครับผม โอเคมาทุกคนบอสใกล้เกิดแล้วทุกคน ดูความโกงของเคียวนะครับ แบบยังไม่ตีบวกเลยนะแบบเปล่าๆเลยนะ มีแบบเปล่าๆเลยทุกคนนี่ปลาไปทุกคนปลาดาบ อืม เพื่อความเร้าใจ อันหนึ่งขีดพอทุกคน เดี๋ยวเสียงของผมมันเบาเกินนะเดี๋ยวมันกลบเสียง นี่แน่ โอ้แต่มันกินมานาเยอะมากเลยในเคียวเนี่ย
นี่ นี่นี่นี่ปั่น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 หลบแล้วก็ปาดาบใส่ จุ๊แย่ให้ให้ปลาเคียวด้วยเอ้ยหลบบอหลบบอโอ้ย หูติดไฟทุกคนหูไฟโคตรแรง ฮิวเลยเออฮิวไม่ได้มานาไม่มี แต่ไฟไม่โคตรแรงจริงทุกคน มึงเก่าอ่ะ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  เก่ามากมั้งฮะเก่ามากมั้งเก่ามากมั้ง โอเคทุกคนก็บอสหมาก็ประมาณนี้นะครับผม พี่แกก็ยังไฟแรงเหมือนเดิมนะครับแรงมากด้วยโอเคครับทุกคนนะต่อไปเป็นบอสหมูป่านะครับผมมา แบบโซโล่นะเนี่ยแบบโอ้โหไม่ ไม่มีใครปตีนะ <laughs> โคตรว่างนะครับผมมารู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ จ้ะ โอ้ยเป็นไงทุกคนเลือดลบเยอะอยู่นะทุกคน เอาเฮ้ยมึงน้องมาบังวะ ฟันแมงฟันแมงฟันแหมมฟันแหมมเฮ้ยฟันเลยฟันเลยฟันหลบเลยเลยเฮ้ย หมุนหนอหมุนหนอ กูก็หมุนได้นี่แน่ปลายเคียวใส่เลย ป๊อปป๊อปป๊อปนี่เป็นไงครึ่งหลอดแล้วทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ย เจ๋งเหรอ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  แต่ต้องบอกเลยว่าคาร์ดเคียวเนี่ยเป็นคาร์ดที่แม่งกิน mana เยอะพอสมควรเพราะว่ามาแบบไว้แบบ หนึ่งพันคือมันใช้ skill แบบว่าบ่อยเกินนะโอ้ย นี่แน่ นี่แน่ ป๊อปป๊อปป๊อป แต่ว่า mana ที่มันกินก็ใช้ไม่เยอะสามสิบสามห้ากับสี่สิบก็ ถือว่าใช้ได้เรื่อยๆนะแต่ว่ามัน <laughs> mana มันจำกัดแค่หนึ่งร้อยนะที่เราอัพเอาไว้อะโอเคไปจัดการบอลโลกสองกันต่อ ปั่นเลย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  ป๊อปป๊อปป๊อป ไม่อยากคิดภาพเลยไงแบบว่าอัพเคียวตันนี่แบบจะทำอะไรวะ น่าสนใจนะแต่ว่าถ้าอัพวันนี้น่าจะไม่คุ้มนะเพราะเคียวนี่มันกากนะมันมันเป็นเคียวที่ไม่มันก็ไม่ได้กากหรอกทุกคนแต่ว่ามันเป็นเคียวที่แบบยังไม่สุดนะเพราะว่าเคียวที่สุดตอนนี้คือเคียวที่เก่งก็คือเป็นเคียวของบอสนะเป็นบอสไอ้บอสดาบอะไรที่อยู่โลกโลกโลกสามอ่ะหกสิบนะมันก็คือแบบว่าน่าจะเป็นเคียวที่โหดสุดในตอนนี้แล้วย้ำว่าตอนนี้นะ อืมอันนี้ก็ถือว่าก็ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ไม่ได้แย่ โอเคประมาณนี้นะครับ เคยปลายเคียวไว้โคตรเท่ว่ะเอาล่ะบอสตัวต่อไปนะครับทุกคนก็เป็นเจ้าแย้นะครับ โยโยโยอะไรเพื่อนมีอะไรเพื่อน <laughs> แล้วต้องการอะไรเพื่อน อืมไม่แน่ ป๊อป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  โหอะไรครับเนี่ย แย้มึงไม่แรงเลยอะ ดูดิเรื่องผมแทบลดเลยทุกคนเหรอวะมันไม่แรงนะ บอสแม่งโคตรกระจอกตัวเนี้ยแม่งไม่แรงเลยนะดูดิ แต่ไฟแรงนะอย่าโดนไฟดีกว่านะ หมุนหมุนหนอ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 ตีธรรมดาตีธรรมดา นี่แน่ โดนไฟโดนไฟอู้ไฟอู้อู้จริงจริงด้วยอู้ไฟไฟพี่แกมันแรงจริงโอเคไม่โดนดีกว่าทีหลังอะ แรงโพด ตีแต่ฟัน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  ทั้งปั่นทั้งฟันทั้งฟันทั้งฟัน ตายซะไอ้แยะนี่แน่หุย ดอกสองเล่มเลยเหรอ ใช่เหรอเมื่อกี้หลุมตาฝ่า มันดับเล่นโอ้เว เวดอกมาสองเล่มเลยเหรอพี่โอ้โห หลังจากที่มีโลกสามมาไอ้นี่คือแบบไม่มีใครมาตีนะโหน่าสงสารจัดเลยว่ะเพื่อน แต่เมื่อก่อนแบบว่ามีคนรอแบบลุมตีแกมาละสิบกว่าคนแบบไม่มีใครเลยนะ น่าสงสารจังเลยอ่ะ <laughs> ไม่นะมามาแอลเลตีนายเอง โอเคนะครับทุกคนมา นี่แน่ ปับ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 เอ้ยหมุนหนอหมุนหนอ นี่นะปาดเคียวใส่เลย ลำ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  ปบปบ ปาด ลบ ฟัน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 ลบเลย ชุบเอาเคียวไปกินน้อง ลบลำลำลำ เย้ย โอ้ จะตายแล้วเหรอนี่นี่นายเคยปีอดีตบอสที่โหดสุดในเกมเหรอเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆอ่ะ นี่ไงนี่ไง นี่ไง อะไรครับน่ะ เอาดาบไปกิน เอาเฮ้ยปลาไปไหนวะนะ <laughs> อี เอ้ย Let's go โลกสาม หัวหอมโอ้ยนายหัวหอมหอมจริงเปล่าวะ อ๋อไม่ถึงตัวกูเล็กอีก <laughs> อ้าวมาเหรอกำลังเหม่อเลย นี่แน่ โอ้โห แต่ละคนนี่ ลำโหดจริงๆ ชั่ว ตาย ตายไม่เหลือโดนกระทืบตาย ตาย ตายไอเดี๋ยวเพื่อมา ดาบเหรอ What the f เอ๊ะ ฮะ อ๋อ โคละเล่มกันเหรอ โอเคพวกนะ ต่อไปก็เป็นบอสตัวสุดท้ายแล้วนะของก็เป็นบอสที่โหดที่สุดในเกมนะตอนนี้นะครับผมเนี่ยคนรอตีก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผม โอเคมา ไปกลับไปเลย นี่แหละ ถามว่าตัวนี้เก่งไหม ไอ้จริงอ่ะมันก็เป็นบอสที่ไม่ได้โหดหรอกทุกคนแค่แบบมันไม่เยอะนะครับจริงๆมันบอสตีโคตรง่ายนะมันตีง่ายมากตัวนี้คือมันตีง่ายจริงนะ ดิ คือมันไม่มี skill เรียก monster ไม่ถึงมันจะมี skill slow แต่ว่า slow ก็ไม่ได้มีอะไรนะ ผมว่าไอ้ slow น้ำแข็งมันก็ไม่ได้ดีมันไม่ได้แรงเท่าไฟอ่ะไม่ใช่แต่ว่า slow เฉยๆนะแค่นี้จบแล้ว ไม่อะไรเลยนะครับ โคตรง่อยอ่ะ เอาไปโอเค ฟัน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 ลุมตีลุมตีมันอืม <laughs> น่าสงสารจัด โดนลุมกระดี้ ตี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  ปาด ตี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 ตาย ตายแล้วก็ไปจับไอเลยเพราะว่าโอกาส drop แม่งยากมากนะดูดิ โอกาส drop ของไอ้เนี่ยคือแม่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์กับหนึ่งเปอร์เซ็นต์คือแบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์หมดเลยนะครับเกือบหมดเลยนะดูดิของ drop แม่งค่อนข้างยากนะครับเนี่ยอันนี้อันนี้คือเคียวที่ดีสุดในเกมนะตอนนี้นะแต่ว่าณตอนนี้คืออันนี้คือดีสุดในเกมนะครับผม แต่ว่าผมไม่ drop นะแม่งเกลือนะครับผม <laughs> drop จังเลยอ่ะโอเคผมนะคลิปนี้ก็เอาเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมนะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยแล้วครับผมบ๊ายบายครับทุกคน จุ๊บๆไอ้น้องรัก